ที่เรียกว่า คนให้ความสนใจเยอะมากนะครับ คนให้ความสนใจเยอะมากสำหรับบูธตัว Honda นะครับ ตัวนี้เป็น จี อาร์ พันนะฮะ Triple R นะตัวใหม่ล่าสุดนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น อ่า Hornet นะ Hornet เอส พี ก็คือ ซี บี พันนั่นแหละทุกคน ซึ่งเป็นรถที่น่าขี่มากๆนะ พอดูในรูปเนี่ยอาจจะไม่เท่าไหร่นะครับ แต่พอมาเจอตัวจริงแล้วบอกเลยว่า เป็นรถที่น่าขี่แล้วก็มีรูปทรง ที่ เรียกว่าเฉียบคมอะนะ มีเหลี่ยมมีสัน เนี่ยดูเบาะก็เล็กๆ มีความสปอร์ตน่าขับขี่มากๆนะครับ คือทำไมผมต้องมา พูดคุยในเรื่องของตัวรถ Naked อีกครั้งหนึ่ง คือต้องบอกว่าพอมีโอกาสได้ขี่สปอร์ตแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่ไหวนะฮะ มัน มันเหนื่อย มันเมื่อยมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะเอามันเอาสนุกต้องเป็น Naked นะครับ นะ ต้องเป็น Naked นี่ มีหลายๆรุ่นเลยนะครับ ข้างๆกันตรงนี้ก็จะมี Forza เจ็ดห้าศูนย์ สีใหม่ อ่ะ ตัวนี้เป็นสีขาวนะฮะ เป็นสีขาวเงา นะ อาจจะไม่มุกเท่าไหร่นะฮะ มีประกายอยู่เล็กน้อย นะครับ มีประกายอยู่เล็กน้อย แต่ก็ มัน มันไม่ค่อยอมเหลืองนะ เป็นขาวประกายนะ ขาวประกายมุก ข้างๆกันตรงนี้ก็จะเป็น xadv เจ็ดห้าศูนย์ สีใหม่ มีความแบบเรียกว่า สีมันแบบ มีความอยากจะให้เรียกสีไตอ่ะ เออ <laughs> ได้ไหม คล้ายๆกับลายแบบสี tricolor นะ เนี่ย มีสีทอง โช้คสีทอง แล้วก็สีขาว สีน้ำเงิน สีแดง นะครับ เออ แต่ก็สวยนะ โดยรวมมีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็น เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย นะฮะ ที่มาแทน ห้าร้อย เอ็กซ์ หลายคนก็จะ รู้จักกันดี นะครับ เออ